สวัสดีครับ
ดร.เหยี่ยมโชคครับ ผมอยากให้ดร.เหยี่ยมโชคเล่าประวัตินะครับ เพื่อให้ทุกคนชาวไทยในเมืองไทยได้รู้นะครับ ว่าประวัติความเป็นมาของนาคราชนครเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
นาคราชนครสองฝั่งโขงนะฮะเราจะมีพื้นที่ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว ที่มานี่ก็คือชื่อของบริษัท AAC Green City ก็คือ Asian African Corporation แล้วก็ Green City คอนเซปต์ก็คือจะทำให้ว่าเป็นเมืองสีเขียวสองฝั่งโขง แล้วหลังจากนั้นที่คุณแม่ท่านก็เสนอแนะมาแล้วก็มานั่งดูทางนโยบายของทางโครงการว่า เราควรจะทำให้เป็นเมืองคู่แฝดสองฝั่งโขง เพื่อเป็นการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจพื้นที่ความมั่นคงและพัฒนาบุคลากรในท้องถิ่น เพื่อที่จะให้เป็นเมืองคู่แฝดสองฝั่งโขงก่อนที่จะเปิด AEC ครับ
แล้วความตั้งใจจริงในการทำโครงการนาคราชนครแล้วเนี่ยความต้องการหรือว่า ความหวังของเราคืออะไรครับ
ความหวังของเราก็คืออย่างแรกเลยคืออยากจะให้ประชาชนทั่วไปมีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการที่จะเปลี่ยนแปลงไป ของทาง สังคมที่กำลังจะเปลี่ยนก่อน AEC จะเปิด ขณะเดียวกันเราก็ต้องรักษาทางเรื่องวัฒนธรรม จริยธรรม แล้วก็เศรษฐกิจกับทำยังไงก็ได้ให้คนท้องที่ไม่ออกไปต่างถิ่น ให้กลับเข้ามานั่งทำงานในท้องถิ่นตัวเองเหมือนเดิมครับ นี่คือความตั้งใจของโครงการครับ แล้วทำให้เป็นเมืองคู่แฝดสองฝั่งโขงทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนที่จะเข้ามาประเทศไทยครับผม
คราวนี้นะครับผมจะลองถามทางดรนะครับว่า ในฝั่งไทยเนี่ย ดรคาดว่าในฝั่งไทยจะมีปรากฏการณ์หรือว่าจะทำอะไรในพื้นที่ที่ฝั่งไทย พื้นที่ในฝั่งไทยประมาณเท่าไหร่ครับ
พื้นที่ในฝั่งไทยก็มีประมาณ 100 กว่าไร่ครับผม สิ่งที่อยากจะทำในฝั่งไทยก็คือเราจะทำให้เป็นเหมือนกับว่าจุดแลนด์มาร์คเพื่อสำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยวที่เข้ามาทางเชียงรายทำยังไงให้เขารู้จักเชียงของและอำเภอรอบข้าง ก่อนที่เขาจะไปทางสปปลาวเพื่อไปท่องเที่ยวต่อหรือมาย่างเยี่ยมเยียนอย่างเงี้ยฮะนึกถึงตรงประมาณว่าเชียงแสนฮะเราก็จะทำคอนเซปต์ให้เป็นว่ามีแลนด์มาร์คแล้วก็มีกิจกรรมมีทั้งโรงแรมและมีสถานที่ท่องเที่ยว กับมีทั้งศูนย์กระจายสินค้า ซึ่งจะทำให้คนท้องที่เนี่ยมีอาชีพมากขึ้นในการที่ให้เขามานั่งร่วมมือกับเราในการค้าขายสินค้า เพราะยังไงตรงนี้ก็เป็นทางบริเวณ จุด ใกล้สะพานมิตรภาพที่ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวเป็นห้องรับแขกที่ดี มันก็จะเป็นหน้าเป็นตาของประเทศ คือจุดแรกที่เขาจะเห็นก็คืออำเภอเชียงของถูกไหมฮะ เราก็จะพยายามทำให้จัดระบบอำเภอเชียงของ โดยการอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐแล้วก็ประชาชนให้มีส่วนร่วมกันให้ได้มากที่สุดครับผม
แล้ว ใน ส่วนของชาวบ้านที่อยู่รอบข้างเนี่ยเรามี โครงการหรือว่ามีแนวทางอย่างไรในการพัฒนาชีวิตเขาบ้างไหมครับ
ชาวบ้านรอบข้างที่ทางเราได้ประสานกับการพัฒนาฝีมือแรงงานทั้งเชียงแสนแล้วก็เชียงรายครับผม ก็จะเป็นการฝึกอาชีพในสิ่งที่ตลาดต้องการจริงๆ อย่างแรกเลยคือการที่นาคราชนครมาตั้งที่เชียงของแล้วก็ฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเราก็ต้องให้โอกาสคนพื้นที่เอาไว้ก่อน เราก็ต้องเอาแรงงานท้องถิ่นเป็นที่หนึ่งก่อนอยู่แล้ว เพื่อเป็นการว่าไม่ให้เขาไปที่อื่น ให้เขารู้จักผูกพันในบ้านเกิดของตนเอง ขณะเดียวกันก็ต้องเสริมเพิ่มทักษะทางเรื่องความรู้ แล้วก็ทักษะทางด้านเศรษฐกิจว่าสังคมมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เราก็ต้องเป็นการว่าประสานกับประชาชนท้องที่ แล้วก็ภาครัฐเพื่อได้รับการพัฒนาในทางที่ถูกต้องและในทางที่ตลาดต้องการอย่างแท้จริงครับ
แล้วในส่วนของฝั่งลาวล่ะครับประวัติความเป็นมาในฝั่งลาวเนี่ยใจจริงแล้วเนี่ยทาง นาคราชนครที่อยู่ทางสปป.ลาวเนี่ยเราต้องการทำอะไรครับ
ฝั่งลาวนี่ก็คือที่มาก็เป็นเมืองในนิมิตของคุณแม่ดร.สิชาสิงห์สมบุญนะครับ ท่านมีความเชื่อทางเรื่องพญานาค ก็เลยกลายเป็นว่านาคราชนครอย่างเงี้ยครับ ทางเราก็ concept ก็คือ พัฒนา สองฝั่งโขงเพื่อเป็นการว่า ทั้งด้านประชาชนแล้วก็เป็นการที่รับอย่างที่ย้ำครับ เมืองวัฒนธรรมเศรษฐกิจแล้วก็พื้นที่สีเขียวให้ได้เยอะที่สุดครับแล้วก็เป็นการเหมือน concept เหมือนที่ไทยอะฮะ เอาประชาชนท้องถิ่นเอาไว้เป็นหลักก่อนครับ หลังจากนั้นก็คือ พัฒนาทักษะในสิ่งที่ตลาดต้องการเรื่อยๆเหมือนทางฝั่งไทยครับ
แล้วที่ฝั่งโขงครับเราคาดว่าถ้านักท่องเที่ยวทั้งฝั่งไทยหรือว่าทางฝั่งจีนหรือว่าในตัวของสปป.ลาวเองหรือว่านักท่องเที่ยวทั่วโลกที่จะต้องวิ่งผ่านด่านนี้นะครับเป็นจำนวนปีหนึ่งก็ไม่น้อยนะครับเราคิดว่าในทางฝั่งสปป.นาคราชนครฝั่งสปป.ลาวเนี่ยเราจะมีอะไรให้เขาได้เที่ยวได้ชมได้เห็นกัน
ครับ ฝั่งลาวเราก็จะมีเมืองวัฒนธรรมเช่นเราจะจำลองเมืองโบราณเข้ามาฮะ แล้วก็ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศลาวอยู่ทางจุดไหนบ้างก็มีจำลองทางนั้นมามีทั้งโรงแรมมีทั้งดิวตี้ฟรีมีศูนย์กระจายสินค้าแล้วมีเป็นพวก Entertainment Center แล้วก็ก่อนที่จะเข้ามาทางไทยทางลาวก็จะมี Information Center สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะข้ามมาทางประเทศไทยต่อไปว่า เนี่ยประเทศไทยมีอะไรบ้างจังหวัดไหนเป็นยังไงบ้างค่าใช้จ่ายแต่ละโรงแรมเป็นยังไงเหมือนกับเป็นตัวสกรีนแล้วก็เป็นจุด meeting point ก่อนที่นักท่องเที่ยวจีนจะมาเมืองไทยฮะเหมือนเป็นศูนย์ข้อมูลสำหรับ ประเทศไทยทางเหนือครับโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะเชียงรายเชียงใหม่กับจังหวัดต่างๆในโซนภาคเหนือ ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ร่วมกันนะครับว่าเนี่ยก่อนที่เขาจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย เขาควรจะรู้อะไรบ้างว่า do or don't หรือว่าไปที่ไหนวัฒนธรรมเป็นยังไงราคาแต่ละที่เท่าไหร่หรือแม้แต่ว่ากิจกรรมเสริมเช่นพวก ท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเช่นถ้าเขาอยากจะไปไกลกว่านั้นทางพัทยาหรือภูเก็ตอะไรเงี้ยเราก็จะมีศูนย์ข้อมูลให้ครับผม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เหมือนกับว่าทาง ดรเองก็เหมือนจะเป็นเครือข่ายพยายามจะทำให้เกิดเครือข่ายเรื่องของการท่องเที่ยว
ครับ
และเรื่องของความปลอดภัยการของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเมืองไทยทั้งเป็นความปลอดภัยทั้งฝั่งตัวนักท่องเที่ยวเองแล้วก็ทางความปลอดภัยสำหรับหน่วยงานรัฐของในเมืองไทย
ครับทางของโครงการนาคราชนครเราก็พยายามที่จะนำเข้าสู่ระบบสากลให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าทางโครงการเอง ฝั่งลาวก็เป็นการร่วมทุนกันอย่างต่ำก็9ประเทศนะครับอย่างนี้คือมันก็มีความเป็นสากลอยู่แล้วผมก็จะพยายามดึงของแต่ละโน้ตฮาวของแต่ละประเทศนะฮะมาถ่ายทอดให้กับคนท้องถิ่นทั้งทางลาวแล้วก็ทางไทยครับตัวนี้ก็คือจะเป็นการช่วยเหลือท่องเที่ยวได้มากอย่างเช่นมันก็มีทั้งหุ้นส่วนทั้งเกาหลีญี่ปุ่นสเปนอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาอย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้โน้ตฮาววิธีการบริหารจัดการของเขาหรือแม้แต่สินค้าดีๆที่จะเข้ามาในดิวตี้ฟรีช่วงปลายปีเนี่ยครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ครับ
แล้วในขณะนี้นะครับความช่วยเหลือที่ทางดร.ได้รับเนี่ยมีได้รับการช่วยเหลือหรือการประสานงานที่ดีจากทางฝั่งทางของประเทศไทยเองแล้วก็ทางฝั่งของสปป.ลาวเองด้วยหรือเปล่าครับ
สปป.ลาวนี่มีความให้ความช่วยเหลือของโครงการตั้งแต่ต้นเมื่อประมาณ7หรือ8ปีที่แล้วครับรัฐบาลลาวก็ได้ให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดีแล้วขณะนี้ทางประเทศไทยเองก็พยายามที่จะ ให้เข้ามานั่งมีส่วนร่วมโดยการประชาสัมพันธ์โครงการแล้วทางภาครัฐก็เริ่มที่จะรับทราบแล้วครับ ทางเราก็พยายามที่จะโปรโมทเพื่อให้เข้าถึงทางภาครัฐเราจะได้สานต่อนโยบายที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศไทยได้ครับ ครับ
ครับในส่วนของนาคราชนครทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับ ทางดร.เนี่ยมีแผนที่จะรองรับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาลงทุนและสนใจในการลงทุนในพื้นที่ของฝั่งลาวที่มีอยู่ประมาณ 1,200 ไร่ได้อย่างไรครับ
ทางเรามีกิจการอยู่หลายอย่างครับแล้วนักลงทุนคนไหนที่สนใจในกิจการทั้งเรื่องดิวตี้ฟรีทั้งเรื่องโรงแรมทั้งเรื่องท่องเที่ยวนะฮะก็สามารถติดต่อตรงมาทั้งที่โครงการได้เพราะทางเราก็เปิดโอกาสให้ท่านได้คุยตรงกับทางผู้ลงทุนจากประเทศอื่นๆที่มานั่งร่วมกับเราแล้วเลยครับ
แล้ว ในส่วนของการท่องเที่ยวนะครับหรือว่า ในส่วนของที่เราจะสร้างความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ คุณเอมีอะไรอยากจะ ฝากบอกให้กับประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับว่านาคราชนครมีอะไรเชียงของมีอะไร
เชียงของนี่ก็เป็นเมืองวัฒนธรรมเก่าแก่อยู่เมืองหนึ่งอะฮะก็นาคราชนครก็จะก่อสร้าง เสร็จภายในปี 59 ครับก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามานั่งเยี่ยมชมดูครับหลังจากที่ทุกอย่างเปิดแล้วจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้างครับแต่ก็ขอย้ำว่าทางเชียงของนี่ก็เป็นเมืองวัฒนธรรมเก่าแก่ครับ
นะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้ดร.นะครับฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน สักนิดหนึ่งเกี่ยวกับนาคราชนครทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว
ครับอย่างแรกเลยก็คืออยากจะฝากให้ประชาชนทุกท่านได้รู้จักอำเภอเชียงของแล้วก็แขวงบ่อแก้วสปป.ลาวแล้วอยากจะให้รู้จักทางนาคราชนครมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็จะมีส่วนร่วมในการสานต่อวัฒนธรรมอันดีงามของทั้งสองฝั่งโขงต่อไปครับผมขอบคุณครับ